พิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงเจริญพระชนมายุครบ สิบเก้า พรรษา ณ วัดดอนเมือง พระอารามหลวง เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร การจัดพิธีในครั้งนี้เพื่อเป็นการปฏิบัติบูชาถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร โดยได้หลอมรวมดวงใจของข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และถวายพระพรให้ทั้งสองพระองค์ ทรงพระเกษมสำราญ มีพระวรกายสมบูรณ์แข็งแรง พระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพสกนิกรตราบจิรัฐิติกาล